สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ มาเจอกับต้นไม้ที่มีโคนลักษณะเป็นโขด มันจะมองไม่เห็นใบไม่เห็นยอดนะครับมันจะมีใบไม้หลายๆชนิด ขึ้นเกี่ยวก่ายกันอยู่ แต่เดาเอาว่าน่าจะเป็นต้นมะเกลือ ดูลักษณะของต้นและเปลือกลำต้น อันนี้ขึ้นอยู่กับโขดหิน ลักษณะเป็นโขด มีตะปุ่มตะป่ำมีปมมี ภูพรเหมือนต้นไม้โบราณครับ ก็ดูจากสีเปลือกลำต้นแล้วน่าจะเป็นมะเกลือ ถ้าเป็นต้นมะเกลือนี่ก็จะเป็น ก็จะนิยมเอาเปลือก ไป หมักทำ เขาเรียก อะไรอะ เครื่องดื่มแบบน้ำตาลเมาครับ ส่วนลูกมะเกลือก็จะเอา ไปทำยาถ่ายพยาธิได้ บางคนเขาก็บอกว่าลูกมะเกลือเนี่ยเอาไปย้อม ย้อมแห่ได้ ผมดูลักษณะ เหมือนแบบ เป็นต้นไม้โบราณนะครับ มะเกลือก็จะมีแก่นออกสีดำ ต้องต้นใหญ่ๆจริงๆสองคนโอบสามคนโอบถึงจะมีแก่น เขาจะนิยมเอาแก่นเนี่ยไปทำกระดานพื้นเตียงนอน ดูตรงนี้มันจะมีลักษณะลักษณะคล้ายๆตีนเสือ อันนี้ไม่รู้เป็น ตัวอะไร สัตว์โลกผู้น่ารัก ครับดูลักษณะ โคนเขาเป็นโคดเป็นปุ่มเป็นปมสวยแปลกตาดีครับ ก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านผู้ชมที่ชื่นชอบเกี่ยวกับ เรื่องราวของป่าไม้ต้นไม้ นำมาแบ่งปันให้ได้ดูได้ชมกันครับ โขด ต้นมะเกลือ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ